พี่น้องครับ มาเบิ่งต้วนขี้มูกเกิดเล่นพิณม่วนม่วนครับพี่น้องครับ ธรรมดา ยิ้มยิ้มยิ้มใส่กล้องเลยต้วนยิ้มใส่กล้องกันน่ะ เห็นแขวกันน่ะ ต้วนเจ๋งเลย ต้วนขี้มูกเกิดนะครับ วันนี้อาจารย์สีนุ่มเพิ่นเอิ้นมาเทสระบบครับ เป็นตั้งแต่เขาสังกัดบ่ครับ
เขาครับ
แล้วต่อไปรับงานแห่บ่ครับ
27 พ้อกันอยู่คลองหลวง คลองสาน 27 บอกแล้ว
ต่อไปรับงานแห่บ่ครับ
แห่ครับ
รับงานแห่
นี่นะครับ
เดี๋ยวช่างคนเดียวอีกตัวนึงได้ครับมาแห่เนี่ย อันนี้ที่ฝากไปทำบุญอยู่บ้านเนี่ย ฝากช่างออดไปเด้อ
ทางอ้น ทางอ้นขี้มูกเกิด
ทางอ้นขี้มูก
ฮู้แล้วล่ะว่าทำบุญที่จะเว้าดูหลายเถาะ
พูดแล้วบ่
เอาเล่นเล่นเล่นม่วนๆ เอาโยโย่จะบากกันนะ ผู้ไทย ผู้ไทย
เอาจัดมา จัดมา
เอ้ย มันคือจังมาล่ำหมู่แท้
โอ้ย เบิ่งนักร้องได้แม่นกลัวแม่น
อ่ะ ยิ้ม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  โอ้ย ยิ้ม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 จะบากกันนะ
ใครแม่นอันสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อย่าเว้าดูหลาย นักดนตรีอย่าเว้าดูหลาย ยิ้มยิ้มยิ้มใส่กล้อง <laughs> คู่หน้าบ่มีนะครับ คู่หน้าบ่มีนี่เพิ่นเอาไว้ทะล็อกนะครับ เอาไว้ทะล็อก
สิบอกให้สิติดใจนะ คันได้ร้องนี่สิบอกให้
ว่าแล้วก็
คู่หน้าบ่มี
มันยังคือกันนะครับ อ้ายกับน้องสองแสงนะ <laughs> อ้ายบักบัดนะ สโลว์ครับ สโลว์ครับ ที่โท เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า ฉากแรกเตรียมกับสีทนมโนรา จะได้เดินดงไปแล้ว งานการบ่ต้องเฮ็ดแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ครับ <laughs> อันนี้ว่ากูบ่น่ามาเจอซุมนี้เลย
พี่น้องเอ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไปเบิ่งเมืองอีสานแน่ อยากจูงแขนมันมาเบิ่งดิ เสียงแคนดังเจิดจน เสียงพิณดังเจิดจน มันกะแน่แต่ยามฝนบ่ตกหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
เอ้ย เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า
บ่ได้เวียกแล้วครับ มื้อนี้บ่ได้สร้างการสร้างงานแล้วครับมื้อนี้
นะครับ ทีมงานคุณภาพครับ เอ้ย เล่นดีครับอาจารย์ไทย
ของแท้ครับ ของแท้
ต่อไปทีมงานหนุ่มมิวสิกสิเล่นสดกับนี่นะครับ พี่น้องครับ เอิ้นหาว่าจ้างไปครับ งานรถแห่ก็รับนะครับ โยนอ่อนนะครับ โยนอ่อน กีตาร์ยังคือเหม็นเปรี้ยวจังครับ กีตาร์สมโพดเข้าไป เอาซ้ำนี่กันพี่น้อง ขออนุญาตไป